1 2 3 4 5 สวัสดีลูกค้าร้านเหล้า H'mit ที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะวันนี้ปิดร้านมาเจอกันในกิจกรรมพิเศษ พาทีมงาน PR สาวสวยที่น่ารักมาช่วยงานอุปสมบทมอบความสุขบันเทิงด้านหน้าเวทีให้กับทุกท่าน ทั้งที่อยู่ในบริเวณบ้านเจ้าภาพนะฮะแล้วก็รวมถึงทุกท่านที่ รับชมรับฟังในสังคมออนไลน์ YouTube Channel นะฮะ ก็ ต้องขอกราบขอบคุณพิเศษไปยังคุณป้าใจดีทั้ง3ท่านเลยนะฮะในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าวันเพ็ญนะฮะ คุณป้าเปิกแล้วก็คุณป้าเอทีหรือว่าคุณป้านีที่รักของหนูๆน้องๆแต่วันนี้พิเศษหน่อยบรรดาเจ้าภาพนะฮะแม่ๆที่น่ารักบอกว่าอยากจะบุญลูกหลานสักหน่อยนึงผ่านพ้นเรื่องร้ายๆก็อยากจะเติมกำลังใจเติมความสุขให้กับครอบครัวแล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติ สำหรับผู้ที่เดินทางมายังบริเวณงานก็ไม่ต้องห่วงนะฮะที่จอดรถนี่คุณป้านีนี่ ไถเกรดปรับที่ดินใหม่จอดกันเป็นร้อยร้อยไร่เลยสบายๆนะครับและอีกสักครู่หนึ่งการแสดงด้านหน้าเวทีก็พร้อมแล้วที่จะออกมาต้อนรับรวมถึงบรรดานางรำน่ารักน่ารักแล้วก็ทีมงาน PR สาวสวยที่มาจากร้านเหล้า H'mit ทุกคนนะฮะก็เข้าประจำที่ไม่ว่าจะเป็น PR ฮักเดอร์นะฮะกลับมาจากเชียร์นางงามแล้วแล้วก็รวมถึง PR โบว่านะครับ PR น้องแก้ว PR น้องหญิงอันนี้ มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเข้าประจำการ ช่วงนี้มาฟังเพลงกล่อมจิตใจเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจร่วมโมทนาสาธุบุญกับงานอุปสมบทในครั้งนี้ เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ครัวทุกท่านเลยที่กำลังนั่งปั้นเม็ดขนุนอยู่ในครัวด้วย โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ พันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่ไหวเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่รบลาฆ่าฟันอายุคงสั้นเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่าหาทางสงบใจตัดโลภลงไปไม่ขอใยดี ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุดแท้แน่ชัดตัดใจหนีขอบวชอีกที่หาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณที่ป้าน้าอาทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใครบวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อเลย เป็นที่ชื่นใจเหลือเกินสำหรับคุณป้าเอทีนั่งยิ้มแฉ่งหน้าเวทีบอกลูกหลานเอ้ยวันนี้ป้ามีความสุขจริงๆบวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้าน้าอาทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใครบวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อเลย
ขอบคุณ ไปยังท่าน เจ้าภาพขอบคุณป้านีนะครับขอบคุณป้าเปิดแล้วก็ขอบคุณแม่วันเพ็ญด้วยนะครับที่ได้ มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพในงานอุปสมบทหมู่กันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตรบกวนพี่ตุ้มหวานใจกรรมกรนะครับช่วยขยับรถนะครับ พอดีรถน้ำแข็งนะครับจะเข้ามาส่งน้ำแข็งในบริเวณบ้านงานของเรานะครับเดี๋ยวในช่วงนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาฟังผลงานเพลงซึ้งๆหวานๆที่เกี่ยวกับความรักและก็ความอบอุ่นของแม่ที่มีให้ลูกนะครับ แม่จ๋าแม่แม่ โอ้ โอ้แม่จ๋า เออ คิดขึ้นมาน้ำตา ไหลรินร่วง แม่ยังอยู่คงยับยั้ง ทุกทั้งปวงคงหายห่วงหัวใจ ไม่หม่นหมางแม่เลี้ยงลูกกี่คน ก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแกบ้างเมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางเป็นแบบอย่างกันมาน่าแปลก ใจ แม่อดอยากปากแห้ง จนซีเสียวกินแต่เปลี่ยวข้าวหวานทานไม่ได้ แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ ตั้ง9 เดือนทั้งสายแปลสายใจ มันสายเลือด แม่ยอมเชือดให้ลูกได้ ไม่ฟันเฟือนหยดน้ำนมหยาดน้ำตา แม่ย้ำเตือนแม่เป็นเหมือนแม่พระ ผู้อารีเมื่อเติบโตท้อลูกมาลืมแม่ บางคนแย่ตีด่า หน้าบัดสี แม่ของฉันแม่ของท่าน จะชั่วดีก็ยังมีชื่อว่าแม่ แน่นิรันดร์ เมื่อจะรู้ว่าแม่รักประจักษ์จิตนา กว่าจะรู้ว่าแม่รักประจักษ์จิต จะได้ ตเมื่อมีลูก ลูกรักมัน เรารักลูกอย่างไร แม่เหมือนกัน กงกำนั้นกงเกวียน เวียนหมุนไป พระคุณแม่ ล้ำฟ้า มหาสมุทร บริสุทธิ์เกินกว่า คำปราศัยขออุทิศร่างกาย ถ่ายหัวใจ ที่แม่ให้ลูกนี้ ที่สังเวยลูกขอตอบแทนพระคุณ คุณแม่แล้ว ร่มโพแก้วโพทอง ของลูกเอ๋ยอันกุศลผลบุญ ที่คุณเคยขอชดเชยให้แม่ท่านกตัญญู
กำลังอยู่ในกิจกรรมพิเศษนะครับส่งสัญญาณเสียงบรรยากาศงานอุปสมบทหมู่ซึ่งหลายๆคนไม่ทราบเลยนะครับท่านเจ้าภาพก็ไม่ได้บอกกล่าวกันทั่วถึงสักเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากว่าเอาง่ายๆเอาเล็กๆเอาสะดวกนะครับก็ตั้งแต่เดินเข้างานมาเนี่ยยังไม่เจอคุณป้าเปิดกับคุณพี่วันเพ็ญเลยสงสัยไปช่วยแม่ครัวเขาปั้นเม็ดขนุนแล้วก็ดูแลเรื่องน้ำยาขนมจีน เดี๋ยวพวกเราคงได้ ทานกันนะครับแล้วก็ฝากไปถึงทีมงาน น้องๆแดนเซอร์ทีมงานแพร่แว่มิวสิกที่มาช่วยกันวันนี้ด้วยวันนี้น่าชื่นตาบานยิ้มแย้มแจ่มใสหลายๆคนทราบข่าวก็เดินทางมาหลายๆคนมาไม่ทันรู้ข่าวทีหลังนะครับก็รับชมรับฟังทางด้าน YouTube Channel ลั่นเล่าเฮียมิตรกันไปก่อน บุญรักษากันทุกๆท่านเลย ถึงหน้าบวชนี้อายุพี่ครบบวชละควันใจ พี่จะบวชแทนคุณพ่อแม่เป็นห่วงน้องแท้กลัวจะแปลเปลี่ยนไป จะเบียดก่อนบวชก็กลัวไม่ได้บุญจะบวชก่อนกลัวแม่คุณจะรอพี่ไม่ได้ คิดไม่ตกกลุ่มในอกของตัวจะบวชก็กลัวไม่บวชก็กลัวจะทำยังไง จะไม่บวชหรือก็ไม่ดีบุญคุณพ่อแม่นี้แสนจะยิ่งใหญ่ห่วงและห่วงยอดขวัญใจ ทั้งห่วงและห่วงยอดขวัญใจนึกถึงประเพณีไทยต้องจัดใจบวชสักพรรษา โอ้ ถึงหน้าบวชแล้วแม่น้องแก้วพี่จะต้องขอลาแสนห่วงแก้วตาอยู่เดเถิดนะขวัญชีวาคนดี อย่าเป็นอื่นไปเสียนะเมื่อพี่บวชเป็นพระอย่าลืมใส่บาตรพี่ สัญญาพี่หน่อยคนดีขอให้สัญญาพี่ก่อนคนดีถ้าพี่บวชนานปีจะรอพี่ได้ไหม สัญญาพี่กอดแม่คุณระหว่างพี่บวชเอาบุญน้องจะรอพี่ได้ อย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเลยอย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเลยพอพี่สึกมาหวังเชยน้องก็เลยเป็นอื่นไป กราบขอบพระคุณรางวัลน้ำใจ จากคุณพี่บรรเพ็ญหน้าเวทีด้วยนะครับ น่ารักมาก ชื่นใจบุญรักษานะแม่นะ ถึงหน้าบวชแล้วแม่น้องแก้วพี่จะต้องขอลาแสนห่วงแก้วตาอยู่ดีเถิดนะขวัญชีวาคนดี อย่าเป็นอื่นไปเสียนะเมื่อพี่บวชเป็นพระอย่าลืมใส่บาตรพี่ สัญญาพี่ก่อนคนดีขอให้สัญญาพี่ก่อนคนดีถ้าพี่บวชนานปีจะรอพี่ได้ไหม สัญญาพี่กอดแม่คุณระหว่างพี่บวชเอาบุญน้องจะรอพี่ได้ อย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเลยอย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเลยพอพี่สึกมาหวังเชยน้องก็เลยเป็นอื่นไป เอาละเจอตัวและป้าเอทีใช่ไหมนั่นน่ะโอ้โหคุณป้าเอทีเดินมานะครับ โบกไม้โบกมือไม่เอาไม่เอาไม่เอาฉันไม่พูดฉันไม่พูด แกพูดนั่นแหละแกพูดเก่งแล้วไอ้โคศกแกพูดดีแล้วนั่นนะ คุณป้าเอทีก็ ไม่ออกสื่อนะฮะเดินเฉียดเครื่องไฟไปเลย เดินตรงนู่นไปครัวแล้วนะฮะบอกว่าเดี๋ยวไปดู กับเครื่องกับข้าวให้มันเรียบร้อยหน่อยวันนี้คนมาเยอะ ขนาดบอกไม่กี่คนนะฮะคุณป้าเปิดคุณป้า เอทีคุณพี่วันเพ็ญน่ะเขาจับมือกันบอกว่าก่อนปีใหม่เนี่ย รวมกันจัดงานอุปสมบทกันสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ชวน เพื่อนมิตรสหายเอาที่ใกล้ๆเอาที่มาสะดวกนะฮะ หลายๆคนก็แหมติดงานอยู่ต่างประเทศนะครับก็เดินทางมาไม่สะดวกไม่เป็นไรครับรับชมทาง YouTube Channel นะฮะ เดี๋ยวไปไล่เรียงความบันเทิงวันนี้มีความบันเทิงมาฝากกันมากมายเลยนะครับ พร้อมแล้วกับการแสดงด้านหน้าเวทีกราบเรียนเชิญคุณป้าเปิดคุณพี่วันเพ็ญคุณป้าเอทีร่วมสนุกกับทีมงานแพรแว่มิวสิกเอาเชิญ เฮ ฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนลางควายควายก็เละเล็มหญ้า นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจรนกเขาขึ้นคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งพัดโชยชุ่มช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโดง เอวดีจริงๆนะแม่นะ นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจองหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโคงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ็นนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองทนายนวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนาเขียวเรืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ็นนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองทนายนวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวัดตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยและพาจะทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา มองไปยังด้านหน้าเวทีมีใครมาร่วมงานอุปสมบทครั้งนี้บ้างโอ้โหมากมายนะฮะเอ้านั่นเดินมาแต่ไกลนะฮะสวัสดีครับคุณแม่มันม่วงฮะพอดีว่าคุณแม่มันม่วงทราบข่าวว่าแถวนี้มีงานอุปสมบทก็เลยแวะมาทำบุญเป็นความร่วมมือของบรรดาเจ้าภาพทั้งสามแม่ๆเลยนะฮะ คุณพี่วันเพ็ญ คุณป้าเปิดนะฮะแล้วก็คุณป้าเอทีหรือว่าคุณป้านีที่น่ารักของพวกเรา เอายังไม่ทันไรเลยพ่อนาคฉัน อยากจะแต่งงานซะแล้ว จัดไปเอาปีหน้าว่ากันเด้อ ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไร จะครองโสดความเศร้าให้หนาวใจไว้คอยใครเล่าหนา ประเดี๋ยวก็แก้เกินการเหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาตอนวัยชราหย่อนยาน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน มอบพิเศษให้ทีมงานแพรแว่มิวสิกบอกปีหน้าแต่งแน่ เสื้อขาดจองปองแจงแปงตามหาน้องแดงตั้งแต่เดือนสามป่านนี้ยังไม่เห็นหน้าพี่ยังอุตส่าห์เฝ้าติดเฝ้าตามเห็นใครพี่ก็ไต่ถามได้ข่าวคนงามไปอยู่อยุธยาจากสกลมันหนองหานลมจากนครพนมนี่ไหลทิ้งนาทิ้งพระธาตุที่เคยได้บูชาจากอีสานบ้านนาจนลืมสัญญาเฮาเคยว่ากันอยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่มนครพนมเคยนั่งเรือชมสองฝั่งเคียงกัน เจ้าจากพี่ไปหลายวันเมื่อไรจอมขวัญจะหวนกลับมา ส่งข่าวสวแสวหาแดงตั้งแต่ต้นเดือนมีนาเดี๋ยวนี้ฝนตกเนืองน้องพี่ตามหาน้องจนทั่วภารา กลับบ้านเขาเถิดแดงจ้าจงกลับคืนมาเมืองนครพนม นั่งฟังไปแล้วก็ยิ้มไป คุณป้าเอทีบอกอาตมิตรเอ้ยแกทำให้ฉันคิดถึงบ้านเหลือเกิน อยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน ลืมหนุ่มนครพนมเคยนั่งเรือชมสองฝั่งเคียงกัน เจ้าจากพี่ไปหลายวันเมื่อไรจอมขวัญจะหวนกลับมา ส่งขาดสวแสวหาแดงตั้งแต่ต้นเดือนมีนาเดี๋ยวนี้ฝนตกเนืองน้องพี่ตามหาน้องจนทั่วภารา กลับบ้านเฮาเถิดแดงจ้าจงกลับเถิดมาเมืองนครพนม เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของทีมงานแพร่แว่มิวสิกก่อนส่งมอบเข้าสู่พิธีการกับพิธีกรคนเก่งของเรานะครับ กับเพลงนี้ครับ เธอลูกเสียเหงฉันเป็นเพียงลานเก๊กหวยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนเธอนอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเตาเธอมีเชื้อเจ้าฉันมีเชื้อโจรเธอเป็นคนงามเกินความใฝ่ฝันคู่เคียงกับฉันที่เป็นเด็ดคนโอ้ยหัก หักหากันบ่ได้ดอก เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดตรึงดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอไกลกว่าฉันดังดินกับฟ้าดังหงกับกาไม่เคียงคู่ปูนโอ้ยหักหักหากันบ่ได้ดอก โอ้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  คนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสมเธอขาวหน้าดมแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเธอมีเงินทองเที่ยวจองที่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบลงจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่งกันคงเลวไม่มีงานทำโอ้ยหักหักหากันบ่ได้ดอก ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะสำหรับ กิจกรรมความสุขความบันเทิงตรงนี้ขอบคุณคุณป้าเปิดคุณป้าเอสทีคุณพี่วันเพ็ญทีมงาน PR ร้านเหล้า H'mit เธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนนะเธอนอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเตาเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจรเธอเป็นคนงามเกินความใฝ่ฝันคู่เคียงกับฉันที่เป็นเด่นคนโอ้ยหัก ฮักหากันบ่ได้ดอก เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนนะเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดตรึงดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอใกล้กว่าฉันดังดินกับฟ้ายังหงกับกาไม่เคียงคู่ปูนโอ้ยฮัก ฮักกันบ่ได้ดอก